สวัสดีจ้า พี่น้องทุกคน ยายนงพามาเบิ่งเสียมค่ะนี่ เสียมที่ว่างอยู่นี่นี่ที่ว่างเรียงกันอยู่นี่ค่ะ มีเสียมใหญ่กับเสียมน้อยเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะเบิ่งเด้อค่ะ ลูกค้าที่เพิ่นสั่งมา ยายนงจัดให้แล้วค่ะเฮ็ดจากเหล็กแหนบเบิ่งอันอันแรกอันที่ใหญ่กว่าหมู่นะคะ อันนี้ สามจุดห้าคูณสิบนิ้ว อันนี้ค่ะ สามจุดห้า คูณสิบนิ้ว ราคาสามร้อยบาทนะคะ ฟังเสียงด้วยค่ะเนี่ย ว่างอยู่เนาะนี่ นี่สามจุดห้าคูณสิบนิ้วราคาสามร้อยบาท เสียมเหล็กแหนบด้วยค่ะนี่ เสียมเหล็กแหนบ ว่าอันที่เออนี่ล่องมานี่ค่ะ อันนี้ สองจุดห้า คูณเก้านิ้ว นี่เลี้ยงไว้อยู่นี่คือดูนี่สองจุดห้าคูณเก้านิ้วราคา สองร้อย ห้าสิบบาทนะคะ เพราะว่า เป็นหยังค่อยตีแบบนี้ว่าเถอะลูกค้าเพิ่นสั่งค่ะนี่ ลูกค้าเพิ่นสั่งว่าเฮ็ดทรงแบบนี้นะคะ สั่งแบบใดยายนงตีให้ตามสั่งเด้อค่ะนี่ยายนงจัดให้ตามลูกค้าบอก สั่งทรงใดใดทรงนั้นเด้อค่ะนี่เพราะว่าลูกค้าเพิ่น สั่งว่าเอาปลายโกบ ปลายแบน สั่งแบบใดยายนงจัดให้ได้ค่ะ หน้านี้เป็นหน้าหน้าเนาะค่ะนี่เบิ่งเสียมใหญ่นี่ ไอ้ขุดดินนี่ไว้ขุดดินปิดน้ำคันแท่หน้าเฮาเนาะ นี่หน้านี้น้ำกำลังมาหลายนี่ ยามน้ำลงปิดน้ำไว้ เหมาะสำหรับ ขุดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะสารพัดเนาะ นี่ เสียมหน่อยก็คือกันขุดได้เสียหญ้าได้ น้ำสวน ปลูกพริกปลูกข้าวโพดปลูกมัน พอหน้าฝนแล้วเนาะค่ะ นี่ ปลูกพริกปลูกข้าวโพดปลูกมัน ปลูกม่อน แล้วแต่ ลูกค้าจะต้องการปลูกอันใดแหละเนาะนี่ เพิ่นบอกว่าให้เฮ็ดปลายแบนๆแหน่จักหน้อยว่าซั่น ถ้ามันเสียมเสียหญ้าก็เฮ็ดแบนกว่านี้เด้ค่ะ ถ้ามันเสียมเสียหญ้าเพิ่นยายนงก็สิเฮ็ดแบนแบบเสียมเสียหญ้าน่ะเสียดายเนี่ยเสียมดายหญ้าน่ะค่ะอันนี้เพิ่นว่าเฮ็ดเสียมขุดแต่บ่ให้แต่บ่ให้โกบคักแบนจักหน้อยยายนงเฮ็ดตามที่ลูกค้าสั่งเลยค่ะตีตามสั่งเพราะว่ายายนงจะตีตามสั่งค่ะขอให้บอกมาว่าช่วงนั้นช่วงนี้ นี่นะคะที่วางเรียงอยู่นี่ คือลูกค้าเพิ่นสั่งมาเนาะ ทำจากเหล็กแหนบหมดเลยค่ะ ฟังเสียง เพราะว่า ยายนงบ่ได้ จับสองมือเนาะ ขอให้เบิ่งอันนี้คือ เสียงเหล็กแหนบเป็นแบบนี้ค่ะ คือเสียง ทำจากเหล็กแหนบ นี่เพิ่นเอาแหนบ มาให้ตี นายนงจัดให้และเด้อจ้ะ ใส่สารพัดประโยชน์หน้านี้เป็นหน้าใส่เสียมเนาะ นี่กำลังเป็นที่นิยมของลูกค้านะค่ะ <coughs> หน้า <coughs> โทษค่ะ ขอโทษ เพราะว่าหน้านี้หน้าฝนค่ะ ก็เป็นหน้าที่กำลังใส่เสียมใส่มีด สารพัดสิขุด ขุดข่าขุด ขิง ได้หมด เหมาะสำหรับไว้ใส่งาน การเกษตรของเฮา ถ้าใส่แล้วลูกค้า ใส่แล้วมันบินหรือมันบานก็เอามาซ่อมฟรีได้เด้อค่ะ เอาส่งมาให้ยายนงซ่อมฟรีให้ได้ค่ะ มันเป็นหยังก็ขอให้บอก ยายนงซ่อมฟรีให้ได้ ซุปแข็งเลยค่ะนี่ ขุดลงไปงัดลงไปนี่ค่ะนี่เสียมนี่ ซุปให้พิเศษเลย ใส่งัด นี่เสียมนี่ก็ใส่งัดนี่ขุดหน่อกล้วยไปปลูกหน้าฝนเนาะนี่ นี่หน้าฝนเฮานี่ขุดหน่อกล้วยหน่อข่าปลูกข่านี่ งัดได้ซับได้นี่ นี่ เพราะว่าซุปกะ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งสำนีก่อนเด้อค่ะ อย่าลืม คลิปต่อไปเป็นคลิปอันใด อย่าลืมติดตามเด้อค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า